สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ คลิปนี้นะครับมาเลาะแถวแถวถนนประชาสงเคราะห์นะครับ ถนนประชาสงเคราะห์อยู่ตรงไหน ถนนประชาสงเคราะห์จะเป็นถนนเชื่อมต่อระหว่าง ดินแดงทะลุไป เชื่อมกับรัชดาภิเษกเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ไม่ได้แปลกอกแปลกใจอะไรเลยสำหรับ ผู้คนที่จะอาศัยอยู่แถวๆนี้นะฮะตรงนี้เขาจะเรียกรวมๆว่าห้วยขวางนะครับ สำหรับห้วยขวางทำไมคนถึงอาศัยอยู่กันเยอะก็คือเป็นจุดกึ่งกลางนะครับ ศูนย์รวมเลยก็ว่าได้ของถนน หลายๆถนนที่ ล้อมรอบในตัวห้วยขวางนะครับ อย่างเช่นว่าถนนประชาสงเคราะห์ที่แอดมินมาทำหมดยุคตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์บนถนน ประชาสงเคราะห์ตรงนี้เนี่ย ก็ในส่วน ด้านทางเข้านี้ก็คือถนนดินแดง แล้วก็ในลักษณะที่ว่าถนนประชาสงเคราะห์นี่ก็จะคู่ขนานกันกับ นี่เลยรัชดาภิเษก แล้วก็ถนน คือล้อมรอบด้วยถนน หลายสายที่มีชื่อเสียง แล้วก็ คนค่อนข้างจะพลุ่นพล่าน การเดินทางก็ค่อนข้างจะสะดวกนะครับ รัชดาภิเษกสุทธิสารอีกฝั่งโน้นก็มิตรไมตรี วิภาวดีรังสิตนี่ ใกล้ๆกันหมดเลยนะไอ้ตรงทางเข้านอกจากดินแดงแล้วก็จะมีถนนจตุรทิศ ถนนพระรามเก้าเนี่ยตรงเนี้ย ก็ทำให้ สะดวกแก่การเดินทางแก่การฉะนั้นก็ที่อยู่อาศัยก็เป็นที่นิยมคนถึงเยอะแยะมากมายมหาศาลมหึมา ในย่านนี้นะครับ ถึงเรียกห้วยขวางเนี่ยก็ คน อาศัยอยู่กันค่อนข้างที่จะเยอะแยะ ตาม ที่ท่านผู้ชมและก็หลายๆท่านรู้ดีนะครับว่าตรงนี้เนี่ย ทำไมคนถึงเยอะแยะก็อย่างที่ว่านั่นแหละเหตุผลก็คือ มันสะดวกนะครับเป็นจุดกึ่งกลางจุดไข่แดงก็ว่าได้นะประกอบกับชิดกันกับ ดินแดงห้วยขวางนะครับกระทบหรือไม่ กับการดำเนินธุรกิจกิจการบนย่าน ห้วยขวางก็มารับชมกันเลยตรงนี้ก็ ทางฝั่งซ้ายมือนี่กำลังมีการก่อสร้าง น่าจะเป็นคอนโด ขนาดใหญ่มหึมาเลยทีเดียวนะครับในส่วนของตึกแถวอาคารพาณิชย์ที่ดั้งเดิมแบบ รุ่นเก่าเขาก็ ค่อนข้างที่จะปิดกันเยอะนะครับเว้นแต่ว่ามี รีโนเวทแบบ แข็งแรงทนทานสวยงาม ทันสมัยก็มีเหมือนกันตรงนั้นน่าจะ เปิดทำการปกติแต่ในส่วนตึกแถวที่ ไม่มีการรีโนเวทก็จะปิดกันค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยถ้ามีการรีโนเวทนี่ก็จะมี การเปิดทำกิจการหรือว่าทำมาค้าขายนะครับทำธุรกิจ แต่ถ้าไม่มีการรีโนเวทก็ไม่ว่าจะ ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็จะปิดกันไม่ได้ต่างกับถนนเส้นอื่นเนี่ย ก็คือ ถามว่าหมดยุคหรือยังก็อันนี้กะ เท่าที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะ แนวโน้มเนี่ย ปิดมากกว่าเปิด ฉะนั้นนี่ใกล้เคียงคำว่าหมดยุค แต่ว่าในส่วนของการพักอาศัยนี่ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะอยู่ อพาร์ตเมนต์หรือแฟลต ก็ค่อนข้างจะเยอะ ทำให้ผู้คนเนี่ยตอนนี้ก็แน่นตลอดนะทั้งกลางวันกลางคืน แล้วก็มีข่าว เกี่ยวกับเรื่อง คนจีนที่ว่ามาอาศัยอยู่แถวห้วยขวางเยอะแยะนี่แอดมินดูไม่ออกนะครับว่าเขาอยู่กัน แบบไหนตรงไหนอะไรยังไง เพราะว่าก็เห็นปกติ แต่ก็ ไม่รู้นะครับว่าเขาจะอยู่กัน สไตล์ไหนตึกไหนเห็นบอกว่ามีการเช่าตึกแถวทำกิจการร้านอาหารค้าขายอะไรพวกนี้แต่ว่า แอดมองไม่ออกว่าจะ แบบไหน แต่ว่าในส่วนของช่วงเย็นๆหรือว่าในแนวตลาด ไม่ว่าจะเป็นตลาดกลางวันหรือว่าตลาดกลางคืน ตรงนั้นหรือเปล่าที่เขาลงมาทำมาค้าขายกัน อันนี้ก็ เป็นเครื่องหมายคำถามของแอดมินเองนะครับ ตรงนี้เรามารับชมกันต่อเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพวกแฟลต พวกอาคารเช่านะครับสำหรับคนที่อยู่ ใน area ตรงนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องแปลกอกแปลกใจเพราะว่าทำไมคนถึงเยอะ แล้วก็มีทั้งเปิดปิดในส่วนของการทำกิจการร้านค้าก็ อย่างที่เคยเกริ่นไปนะครับ เป็นที่เข้าใจว่าหนึ่งคนอาศัยกันค่อนข้างจะหนาแน่น รับชมกันต่อครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงของ ตัว ห้วยขวางที่เป็นพวกตลาดพวกอะไรเนี่ยก็จะเยอะกันหมดเลยนะครับ มีสนามกีฬามี สนามกีฬาห้วยขวาง มีตลาดกลางวันตลาดกลางคืน ก็คือเส้นนี้ ไม่เคยหลับกันแล้วกันนะครับ คนจะพลุ่นพล่าน แต่ในส่วนของตึกแถวก็ปิดกันเยอะนะครับ ในส่วนของกลางคืนก็ไม่น่าจะเปิดถ้าหากว่าปิดแบบนี้ โดยปกตินอกจากคนที่จะพักอาศัยหรือว่า มาอยู่ในแถวแถวย่านห้วยขวางนี่ก็ใช่ว่าจะอยู่ตามแฟลตตามอพาร์ตเมนต์ คอนโดนะครับเขาก็มีบ้านอยู่เช่นกัน แต่ว่าในส่วน ที่ว่าเยอะที่สุดก็เป็นลักษณะว่าเป็นแฟลต เป็นแฟลตที่พักอาศัยด้วย แล้วก็ข้างล่างก็สามารถ ทำธุรกิจกิจการร้านค้าได้ ตรงนี้จะค่อนข้างจะเยอะนะครับ สไตล์อย่างนี้ ครับตรงนี้ก็มาอยู่ตรงแถวแถว ตลาดห้วยขวางแล้วนะครับ ตรงนี้ ตลาดห้วยขวางสำนักงานเขตห้วยขวางนี่ก็ใกล้ๆแถวนี้ ก็จะเห็นสังเกตนะครับ ตรงนี้ก็จะหนาแน่นเป็นพิเศษ ในเรื่องของการ ทำมาค้าขายหรือว่าธุรกิจกิจการต่างๆ เนี่ยก็สามารถมองออกได้นะครับ เพราะว่าเป็น ช่วงของตลาด แต่ก็บางร้านแอบมีปิดก็มีนะครับ ครับคลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ถนนประชาสงเคราะห์ ดินแดง มิตรไมตรีห้วยขวาง แล้วก็จะสิ้นสุดตรง MRT ห้วยขวางนะครับ ตรงสี่แยกตรงนั้นที่จะไปถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญก็จะต้องขอปิด คลิปนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ดูในแนวของสองฝากฝั่งเนี่ยเป็นตลาดสดแล้วก็การทำมาค้าขายค่อนข้างที่จะอึกทึกพอสมควรเลยนะครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ถนนประชาสงเคราะห์ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะรับชมกันไปเรื่อยๆขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ